เอ้ย คนหล่อกิน เสียงเนี่ย
โอ้ หวานจ่วยๆ มาเด้อครับ ซอยจุ๊เนี่ยครับ ร้านยายหนูก็อยู่ตลาดมหานาคครับ แซ่บ
ๆ โลละ 230 ขายถูก
โลละ 230 เนาะครับเนาะ
บราห์มันแท้ๆ
บราห์มันแท้ๆ ว่าซั่นลาวว่า โอ้ย หั่นมาจุจักบาทกันนะครับผม เอ้า ขอหั่นให้ผมจักหน่อยครับ
เนาะ
เนี่ยมึง เอา บ่ต้องเอาหลายดอก พอ
หวานๆ จ่วยๆ นี่แหละ
โอ้ เฮ็ดคักแท้เนาะ สิกลืนได้บ่เนาะ คือสิเอาคำใหญ่เด้อ เอาอัน พอดีคำละเด้อยายหนู บ่ต้องเอาคำใหญ่ดอกครับ
หวานจ่วย หวานจ่วย อ่ะ เออ เห็นหน้าใหญ่นี่
ครับ โอ้ ยายหนูลาวเฮ็ดให้เต็มที่ดิ เพิ่นว่าให้หั่นให้ซิมพร้อม เห็นไอ้บ่าวใหม่มาฮอดหม่องฮอดบ่อนว่าซั่น ป๊าดโธ่ ลาวคือเฮ็ดคักแท้เนาะบัดทีนี้
ของแซ่บ
เอ้า
โอ้ย มันมีแจ่วสำลูกเอ้ย มันมีแจ่ว
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวขอซิมจักหน่อยก่อน โอเคครับอ้าย
กินแจ่วเลย
โอ้ ให้จุคาเขียงนี่ครับ ยายหนูลาวบ่ธรรมดา ผิดแต่ว่าบ่มีแจ่ว แจ่วยังไปส่งอยู่บ้านครับ มาเด้อพี่น้อง
เอ้ย คนหล่อกิน เสียงเนี่ย
โอ้ หวานจ่วยๆ แซ่บครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ